แต่หน้าก็สวยอยู่ออกมาร์กเหมือนกัน
พวงมาลัยไฟฟ้าคันเร่งไฟฟ้า control ครับ
ร้อยเท่าไหร่ด้วย
ครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศูนย์ CP Foton นะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะพามาชมเจ้า CP FOTON AUMARK Flex 4 ล้อเล็กฟังก์ชันครบราคาสุดคุ้มจาก CP FOTON บุรีรัมย์
ผู้รับเหมาเคลียร์หน้างานมีแมคโครเล็กขึ้นของลงของปราบหน้างานขนดินทรายตัวนี้เหมาะเลยตอบโจทย์เลยขนแมค879
879,000
ครับผม ครับในราคานี้ได้อยู่ แต่เนี้ยยังทำเงื่อนไขราคาพิเศษได้แต่ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมให้ลูกค้าเข้าโปรแกรมใช้เงินดาวน์น้อยได้
ความกว้าง อ๋อตัวนี้มันกี่แรง
ครับ อยู่ที่120แรงม้า
สี่สูบเหมือนกัน
4สูบครับ
เครื่องคัมมินนะ
คัมมิ่งเลยเกียร์ ZF เหมือนกันครับแต่ด้วยความเป็นเฟืองนะครับเฟืองมันจริงๆอ่ะมันใช้เฟืองใหญ่เป็น
อ๋อ ZF
6.5 ตันด้วยซ้ำ
อืม
แต่วิธีการอ่ะเราจะขายเป็นรถเล็กเราก็ต้องลงเป็นแค่4ล้อก็พอ หนึ่งมันไม่ติดเที่ยวไม่ติดเวลาไม่ต้องมีประกอบการแล้วก็ต้อง
อืม
ใช้ในเรื่องของใบขับขี่ทั่วไปได้ ครับตัวเนี้ย
สองอยู่โอ้อย่างยี่ห้อ
นี่ครับ
ดีนะ ที่มันบอก6.5 ตันด้วย
ครับ
สวย
พิกัดมันอยู่ที่ 4.5 ตันแต่ถ้าบ้านเราแบกได้ถึง
อืม
5-6 ตันครับถ้าเราแบกนะ
โอเค
อันนี้คือจดทะเบียนขนส่ง
แต่หน้าก็สวยอยู่ออมาร์คเหมือนกันสองรุ่นเนี้ย
ภายในเหมือนกันไหม
ครับใกล้เคียงกัน
ภายในครับ ใกล้เคียง
สมบูรณ์แบบเลยครับ
ล็อก
พวงมาลัยไฟฟ้าคันเร่งไฟฟ้า ครับ
เกีย
ได้หมด
ร์5 speed สวยครับ
ข้างในกว้างครับมิติตัวรถจะค่อนข้างจะกว้างกว่าทางแบรนด์ตลาดทั่วไปอย่างหัวเก๋งก็เดินถึงกันได้เลยครับ
โอ้
เนี่ย ได้เลยกว้างกว่า
สี่สูบคอมมันเร็ว
ครับสีสูบความเร็วครับคันนี้มี
คัมมิน
cruise control ครับ
ร้อยเท่าไหร่นะอ๋อมี cruise control ด้วย
ครับ
โอ้ มันไม่มีนะแถวบ้าน
cruise control ไม่เมื่อยไม่ล้าไม่มีความเร็วที่ 50ขึ้นไปกดปุ่มปุ๊บเลื่อนความเร็ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
อ๋อ
ขึ้นครับแล้วก็ปล่อยพวงมาลัยวิ่งได้เลยพอแตะเบรกปุ๊บเคลียร์ออกแล้วก็เซตค่าใหม่ครับแค่นั้นเอง
ของบ้านเราไม่มีนะ
ไม่มีครับถือว่าอะไรที่ ในมุมมองของการขับขี่เรื่องขนส่งทางไกลๆก็จะเหมาะสำหรับการขับขี่ที่ไม่เมื่อยไม่ล้าเดินทางไกล
อืม
ครับ
ก็สวยอยู่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่คุ้มในราคานะครับถ้าพูดในเรื่องของความค่านิยมในเรื่องของแบรนด์ตลาดเรามุมมองว่าในเรื่องของราคาออปชันที่ให้เราค่อนข้างจะให้มากกว่าเราเข้าใจในเรื่องของความเป็นรองแต่สิ่งที่เราไม่เป็นรองคือในเรื่องของออปชันที่ให้
ใช่ อืม
ครับไฟส่องแผนที่ไฟหัวเก๋งครับความสะดวกสบายห้องโดยสาร
ก็โอเค
ค่อนข้างจะให้เยอะครับ แล้วก็ไม่เมื่อยไม่ล้าครับ
เครื่องเสียงก็มีแบบนี้ด้วย
เครื่องเสียงมีครับ
USB ด้วย
ครับ USB
มีบลูทูธไหม
ปรับ
ยังไม่มี
ไม่มีครับตัวนี้ไม่มีครับ
อ๋อแค่นี้ก็โอเคแล้ว USB
ก็ใช้สาย USB ต่อได้ครับเก็บบุหรี่ที่เคลียร์บุหรี่ครับ
แล้วนี่อะไรอ๋อ อันนี้ก็มี power outlet ด้วย
ครับ power outlet ครับ
ดีดี
ว่างช่องเก็บของครับ
ที่เก็บบุหรี่ยังมี
ว่างสบาย ครับอุปกรณ์ก็ให้ครับ
ขัดนิรภัย 3 จุดด้วย
3จุดเลยครับเข็มขัด ยังมีในช่องเก็บเครื่องมือครับแล้วพีคล่าสุดเรามีในเรื่องของถังดับเพลิงเพื่อความปลอดภัยด้วย
อ๋อมีถังดับเพลิง
ถังดับเพลิงแม่แรงครับมีเลยมาตรฐานความปลอดภัย
มากับตัวรถด้วย มันต้องขยับเบาะออกมาพี่ อ๋อนี่
ถังดับเพลิงแม่แรงครับอุปกรณ์เราให้มาหมดเลยครับ
ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
879
879,000โอ้ ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับ4ล้อเล็ก เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าด้วย
กระจกไฟฟ้าครับ แค่กระจกมองข้างก็คุ้มแล้วครับ ครับกับรถ6ล้อเลย
ตรงข้ามใหญ่เบ้อเริ่มเลย ถือว่าสวยนะครับตอบโจทย์กับ รถ ในเชิงพาณิชย์ เครื่อง120แรงคัมมินของมันเร็ว ก็เป็น6ล้อตัว
6 ล้อตัวขนาด 8.5 ตันครับผม
8ตันครึ่ง ยังไม่ได้ต่อ
ยังไม่ต่อหัวเปล่าแค่4
โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็มา เจ้า4ล้อเล็ก ทีแรกเห็นคันนี้นึกว่าเป็น168นะครับไม่ใช่ครับตัวนี้ตัวพี่เบิ้มเขา245ใช่ไหม245ราคาล้านเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ราคาพิเศษอยู่ที่1.7 ล้านครับ
1.7 ล้าน
ราคาพิเศษเลยใช้เงินดาวน์ต่ำ
คันนี้เลย
คันนี้เลยคันนี้เลยครับขายแบบไม่เอากำไรลูกค้าสนใจถ้าจะสเปคการใช้งานผู้ประกอบการไหนที่สนใจเนี่ยผมจะมีราคาพิเศษให้
อ๋อ กระบะนี่4 เมตรไหมถึงไหม
กระบะ4 เมตรครับกระบะ4 เมตร
กว้างด้วยครับ
กว้าง
น้องๆ10 ล้อเลย
ใช่ครับ
สายลม
สายลมช่องต่อพ่วงครับจุดนั้นครับจุดนั้นเลยต่อได้ครับต่อได้
ต่อพ่วง ใช่ไหม ทำไว้ต่อ
แต่ลูกค้าต้องไปคุยกับขนส่งเองครับ
ไอ้เรื่องต้องเขียนแบบเขียนอะไรก็ดีแล้ว
ใช่เขียนวงแต่ว่าขนส่งบ้านเราคุยง่ายไม่ค่อยยากครับเข้าใจ
ใช่ อันนี้ก็อ๋ออู่มีโชค
ครับผมมีโชคโคราชบ้านเราเหมือนกันครับชี้โชคชัย
เป็นคนละอู่
ผมอาจจะเป็นพันธมิตรที่เป็นใกล้บ้านเพราะว่าเวลาเกิดเหตุก็จะมีเรื่องของทีม
คันใหญ่
support
6 สูบ
ให้เรา
คันนี้6สูบ245เครื่อง
ใช่ครับ
คัมมิน
เครื่องคัมมินแต่ใช้เกียร์ fast ตัวนี้จะเป็นเกียร์ก็อยู่ในรถประเภทรถ UD ครับ UD Truck
เหรอ
ประเภทเดียวกันมี low มี
อ๋อ
high
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ
CP โฟตอนบุรีรัมย์นะครับ ครับพี่เขาใจดีครับ
ถ้าโอกาสหน้าสั่งก็น่าจะมาเพิ่มแล้วก็ปลายปีก็จะมีในเรื่องของ10ล้อจะมาเพิ่ม2ตัวคือตัว10ล้อ10ล้อบ้านเราก็จะพวกพ่วงแม่ลูก10ล้อลาก ก็จะมีเข้ามาเพิ่มแล้วก็เป็นตัวไฟฟ้าเข้ามาเพิ่มครับ
อ๋อมีไฟฟ้ามาด้วย
ข้างล่างก็จะมีไฟฟ้าจอดตัวหนึ่งตัวไฟฟ้าครับ
รถอะไร
รถ6ล้อไฟฟ้า
อ๋อ
เพิ่งสั่ง
มีมาแล้วเหรอ
มีมาเดี๋ยวพี่ลงไป
เอา โอเคพี่เอาเดี๋ยวเราไปดูรถไฟฟ้ากันครับ